ในช่วงที่ราคา BITCOIN กำลังพุ่งทำสถิติใหม่เนี่ยนะครับ หลายคนก็กำลังดีใจกันใหญ่เลย แต่รู้ไหมครับว่ามีภัยคุกคามใหญ่เบิ้มที่ซุ่มรออยู่เงียบๆ มันก็คือควอนตัมคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้างแล้วล่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาขุดลึกๆกันเลยว่า เฮ้ย มันน่ากลัวขนาดไหนกันแน่ โอเคครับ เรื่องนี้มันอาจจะดูซับซ้อนนิดนึงนะ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ไปทีละสเต็ปเลย มาดูกันว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยครับ ระเบิดเวลาควอนตัม คือมันมีคำเตือนจากผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งที่แบบโอ้โหทำเอาวงการคริปโตทั้งวงการต้องหันมามองกันเลยทีเดียว เขาพูดไว้แบบนี้เลยนะครับว่า การนับถอยหลังสู่การทำลายล้าง BITCOIN ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่นี่คือคำพูดจริง ๆ ของคุณเดวิดคาโฮที่เป็นเหมือนสัญญาณเตือนดัง ๆ เลยว่าภัยเนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นจริงนะ ทีนี้หลายคนคงสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ แล้วเดวิดคาโฮเนตเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหน คือโปรไฟล์เขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ เขาเคยเป็นแฮกเกอร์มาก่อน เริ่มแฮกตั้งแต่อายุแค่ สิบสาม ปีเอง แต่ตอนนี้นะครับ เขากลับตัวมาอยู่ฝั่งดีแล้ว เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์แบบเต็มตัวเลย แล้วก็กำลังพัฒนาระบบที่เรียกว่า เอาไว้ต่อต้านควอนตัมคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะเลยด้วย เอาละครับ พอรู้ตัวละครสำคัญแล้ว เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าไอ้จุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ใน BITCOIN เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมระบบป้องกันที่เราว่าเจ๋งๆกันอยู่ทุกวันนี้ มันอาจจะไม่พอแล้วล่ะ คือปกติแล้วเนี่ยนะครับ BITCOIN มันมีเกราะป้องกันอยู่ สอง ชั้นหลักๆ เลย ชั้นแรกเนี่ยเรียกว่า เอส เอช เอ สองห้าหก อันนี้เอาไว้ใช้ตอนขุด BITCOIN นั่นแหละครับ ส่วนอีกชั้นหนึ่งคือ อี ซี ดี เอส เอ อันนี้สำคัญมาก มันเหมือนเป็นลายเซ็นดิจิตอลส่วนตัวของเราเลย ที่คอยปกป้องกุญแจลับหรือ private key ไม่ให้ใครมาฉกเงินในกระเป๋าเราไปได้ ซึ่งณวันนี้เนี่ยมันก็ยังแข็งแกร่งดีอยู่หรอก แต่ปัญหาคือในอนาคตเจ้าควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันอาจจะเก่งพอที่จะพังเกราะสองชั้นนี้ได้นะสิครับ และจุดที่มันน่าเป็นห่วงมาก ๆ เลยก็คือตรงนี้แหละครับ จากข้อมูลเนี่ยนะ มี BITCOIN มากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ย้ำว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือก็คือ หนึ่ง ใน สี่ ของ BITCOIN ทั้งหมดเลย ที่ยังถูกเก็บอยู่ใน address หรือกระเป๋าสตางค์รุ่นเก่าๆ ซึ่งพวกนี้แหละครับ คือเป้าหมายชั้นดีเลย ถามว่าทำไมใช่ไหมครับ ก็เพราะว่า address รุ่นเก่าเนี่ย เวลาเราทำธุรกรรม มันดันเผลอเปิดเผย Public Key ของเราออกไป มันเลยมีช่องโหว่ให้พวกแฮกเกอร์ใช้ควอนตัมคอมพิวเตอร์มาเจาะได้ง่ายกว่า address รุ่นใหม่ๆ ที่เขาอุดรอยรั่วนี้ไปแล้วนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าภัยคุกคามที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่การโจมตีแบบตูมเดียวให้ระบบ BITCOIN พังทั้งระบบนะ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่มันเป็นการโจมตีแบบเลือกเป้าครับ เขาจะเล็งไปที่กระเป๋าเก่าๆ ที่นิ่งๆ ไม่มีการเคลื่อนไหวมานาน บางกระเป๋านี่คือนอนนิ่งมาเป็น สิบ ปีเลยนะ ซึ่งไอการเล็งเป้าไปที่กระเป๋าเก่าๆนี่แหละครับ มันนำไปสู่กลยุทธ์ของแฮกเกอร์ที่ต้องบอกว่า ฉลาดแกมโกง และน่ากลัวมากๆ เขาเรียกแผนนี้ว่า harvest now decrypt later หรือแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือ เก็บข้อมูลตอนนี้แล้วค่อยถอดรหัสที่หลัง แผนของมันง่ายๆ แค่ สาม สเต็ปเองครับ แต่ทรงพลังสุดๆ เลย สเต็ปแรก harvest หรือเก็บเกี่ยว คือตอนนี้เลยนะ แฮกเกอร์กำลังตามเก็บข้อมูลธุรกรรมที่เข้ารหัสจากกระเป๋าเก่าๆ ที่มีความเสี่ยงอยู่ เก็บไปเรื่อยๆ เลย สเต็ปสอง wait หรือรอครับ หลังจากเก็บข้อมูลมาได้แล้ว ก็เอาไปเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์เฉยๆเลย รอ รอวันที่ควอนตัมคอมพิวเตอร์มันเก่งพอ แล้วพอวันนั้นมาถึงก็เข้าสู่สเต็ปสุดท้าย decrypt หรือถอดรหัส ใช้พลังของควอนตัมคอมพิวเตอร์มา crack ข้อมูลที่เก็บไว้ แล้วก็เข้าไปเอาเงินออกมาง่ายๆ เลยคำถามคือ แล้วเราต้องรอไปอีกนานแค่ไหน เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะ นักวิจัยบางคนเขาคาดการณ์กันว่าปี สองพันยี่สิบเจ็ด อีกไม่กี่ปีเองนะครับ อาจจะเป็นปีที่ควอนตัมคอมพิวเตอร์มันจะเก่งพอที่จะทลายกำแพงของ BITCOIN ได้สำเร็จ โห ฟังแล้วใจหายเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งหมดหวัง ในเมื่อมีภัยคุกคาม มันก็ต้องมีคนลุกขึ้นมาสู้สิครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนโหมดมาดูกันบ้างว่าฝั่งนักพัฒนาเขากำลังทำอะไรกันอยู่ เพื่อรับมือกับปัญหานี้ มาดูฝั่ง Bitcoin ก่อนเลยนะครับ เขามีแผนที่ชื่อว่า BIP สามหกศูนย์ พูดได้ง่ายก็คือ เขาจะสร้าง address หรือกระเป๋าตังค์เวอร์ชันใหม่ที่ทนทานต่อการโจมตีของควอนตัมคอมพิวเตอร์ได้ แล้วก็มีแผนที่จะช่วยให้เราๆเนี่ยย้ายเงินจากกระเป๋าเก่าๆที่เสี่ยงๆ ไปอยู่ในกระเป๋าใหม่ที่ปลอดภัยกว่า ตัดมาที่ฝั่งคู่แข่งอย่าง Ethereum บ้าง เขาก็ไม่ยอมน้อยหน้านะครับ มีโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Sub-Zero อันนี้เจ๋งตรงที่เขาจะอัปเกรดทั้งระบบให้กันควอนตัมได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำสิ่งที่เรียกว่า hard fork หรือการอัปเกรดใหญ่ที่มันอาจจะวุ่นวาย โอเค พอเห็นทั้งปัญหาแล้วก็ทางแก้แล้วเนี่ยคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเราทุกคนก็คือ แล้วในฐานะนักลงทุนน่ะ เราควรจะทำยังไงดีล่ะ เพื่อปกป้องเงินของเรา คำตอบก็คือ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเตรียมตัวครับหนึ่งเลยคือ ต้องคอยติดตามข่าวสารการพัฒนาของพวก BIP สามหกศูนย์ หรือโซลูชันอื่น ๆ อย่างใกล้ชิด สอง. เตรียมตัวให้พร้อมเลยครับว่า ถ้ามี address รุ่นใหม่ที่ปลอดภัยออกมาเมื่อไหร่ เราต้องพร้อมที่จะย้ายเงินของเราไปทันที สาม. อันนี้เบสิกแต่สำคัญเสมอ คือการกระจายความเสี่ยง อย่าทุ่มเงินทั้งหมดไว้ที่เดียว และสุดท้ายข้อนี้สำคัญที่สุดเลย ศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองเยอะๆครับ อย่าไปเชื่อใครคนใดคนหนึ่ง หรือแหล่งข่าวเดียว สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็เหมือนการแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่เลย ระหว่างเกราะป้องกันของการเข้ารหัสแบบเดิม กับหอกที่ทรงพลังอย่างควอนตัมคอมพิวเตอร์คำถามก็คือ ใครจะชนะ อันนี้แหละครับ คือสิ่งที่เราทุกคนต้องจับตาดูกันแบบห้ามกระพริบตาเลย